พลเอกประยุทธ์ จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมเป็นประธานการประชุมคณะกรรมการบริหารสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 หรือโควิด -19 ผ่านระบบวิดีโอคอนเฟอเรนซ์โดยที่ประชุมมีมติเห็นชอบการขยายระยะเวลาการประกาศสถานการณ์ฉุกเฉินในทุกเขตท้องที่ทั่วราชอาณาจักรถึงวันที่ 30 พฤศจิกายน 2564 พร้อมเห็นชอบการปรับมาตรการการป้องกันการควบคุมโรคโควิด -19 ตั้งแต่ 1 ตุลาคม 2564 อาทิการเปิดกิจการกิจกรรม ศูนย์พัฒนาเด็กเล็กและเด็กก่อนวัยเรียน ห้องสมุดพิพิธภัณฑ์ ศูนย์การเรียนรู้ ร้านทำเล็บ ร้านสัก สถานประกอบการเพื่อสุขภาพ นวดสปา กีฬาในร่ม โรงภาพยนตร์ การเล่นดนตรีในร้านอาหาร พร้อมขยายระยะเวลาการเปิดได้ถึง 21 นาฬิกา โดยจะมีการลดเวลาห้ามออกจากเคหสถาน เป็นตั้งแต่เวลา 22 นาฬิกาถึง 4 นาฬิกาอย่างน้อย 15 วัน และมาตรการสำหรับผู้เดินทางเข้าราชอาณาจักรให้ปรับลดระยะเวลาในการกักกันสำหรับผู้มีเอกสารวัคซีนโควิด -19 ครบเหลือ 7 วัน ในส่วนผู้ที่ยังไม่มีเอกสารวัคซีนให้กักตัวตั้งแต่ 10 ถึง 14 วัน พร้อมเตรียมเปิดพื้นที่นำร่องการท่องเที่ยวเพิ่มเติมตั้งแต่วันที่ 1 ถึง 31 ตุลาได้แก่เกาะสมุย เกาะพะงัน เกาะเต่าจังหวัดสุราษฎร์ธานี เขาหลัก เกาะยาวจังหวัดพังงา และเกาะพีพี เกาะไหงไล่เล คลองม่วง ทับแขก จังหวัดกระบี่ และเตรียมแนวทางเปิดพื้นที่เพิ่มเติม 10 จังหวัด โดยเริ่มตั้งแต่วันที่ 1 พฤศจิกายน 2564 ได้แก่กรุงเทพมหานคร กระบี่ พังงา ประจวบคีรีขันธ์ เพชรบุรี ชลบุรี ระนอง เชียงใหม่ เลย และจังหวัดบุรีรัมย์ กฤษ รวิวรรณ รายงาน